โอ้โห ตอนนี้สุพรรษามาหาพี่ฟิล์มครับ สายเดินเหยียบหญ้านะหญ้าปอกไว้นะ โห วิ่งมาแต่ไกลเลยครับเมื่อกี้ ว่าจะพาไปอาบน้ำสักหน่อยครับ โอ้โห วิ่งมาเร็วมากเลย เอาไม่ทันเลยครับเมื่อกี้ ว่าจะพาไปอาบน้ำหน่อยเมื่อกี้นี่ เห็นพี่ฟิล์มนั่งเล่นกับหมาวิ่งมาสุดกำลังเลยครับนี่ สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ พี่ฟิล์มก็ยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับดูครับ วิ่งมาเร็วมากครับ
สวัสดีค่ะ
วิ่งมาเลยครับเมื่อกี้ พี่ฟิล์มก็ยังไม่ทันตั้งตัวครับ ฟิล์มเก็บต้นไม้ยมเขา
เออ
โอ้โหครับ วันนี้ก็ก่อนกลับบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มา พาสุพรรษามาวิ่งเล่นครับ นอกบ้าน
ปรับซ้ายแล้ว
ไปครับ พี่ปาล์มก็ไปตัดหญ้ามาครับกับน้าสินครับ โอ้ โอ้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  โอ้ ค่าผ่านทางค่าผ่านทาง <laughs> ไปละไปละ ไปแล้วครับตอนนี้ สองพี่น้องครับน่ารักมากเลยครับ เดินไปด้วยกัน โอ้ นี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ พี่ฟิล์มก็จะได้กลับบ้านนะครับผม ก็มาเล่นกับสุพรรษานะครับก่อนกลับบ้านนะครับ ไปทางไหนนี่
ทางซ้าย มาแล้ว
พี่ฟิล์มจะพาเดินไปทางป่าครับวันนี้ โอ้ไปแล้ว วิ่งแล้ว เออเออเออ เดี๋ยววิ่งหางชี้ไปเลยครับ วิ่งหางชี้ไปเลย นี่ไปละไปละไปละ
ไปไหนมาทางนี้แล้ว
ฟิล์ม ไปทางโน้นดีกว่า แล้วก็เข้าสวนหญ้าฝั่งนู้น เพราะฝั่งนี้หญ้ารกครับ ดูครับ ทางเดินแทบจะไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวไปละไปละ สองพี่น้องครับ น้องหมาของเราก็มาตามอย่างเช่นเคยครับ น่ารักมากเลยครับ ครอบครัวสีสีทับไทยครับวันนี้ มาด้วยกันทั้งหมดเลยครับน้องหมาวันนี้ ครบเลยครับ พามาดูความน่ารักนะครับ ของสุภาษากับพี่ฟิล์มครับ เดินไปด้วยกันครับ น่ารักมาก สุภาษาก็เดินกินหญ้าไปตามทางครับ มีบรรยากาศช่วงเย็นครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ นี่ยังไม่เย็นมากครับ แดดยังออกอยู่ครับ น้องหมาของเรามาตามครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับ ยัง ร้อนอยู่เลยครับ พาสุพรรษามาออกเดินนะครับ ดูความน่ารักครับ ดูท้องครับ โอ้โห ท้องนี่ใหญ่มากเลย อ้วนมากเลยครับ ไปไป เหนื่อยหรือยังครับ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่ร้อนมากเลย
ถ้าเหนื่อยก็นั่งพักได้ ดูครับจับหางมาเลย
เอ้ย อ้วน
สุพรรษาน่ารักครับ พักก่อนก็ได้ ตรงร่มๆ สามทางนี้สา สีนินก็มาครับสีนิน <laughs>
มา
ดูหน้าตาถุงเพชร น่ารักมากอ้วนด้วย อ้วนกันทั้งหมดเลย มาละมาละ เออมันด่า ออกมาจากป่าไหนไม่รู้ครับ
ไหนสวนเราอยู่ตรงไหน
เดินไปเลย พี่ฟิล์มก็กลัวน้องหมาเหนื่อยครับก็อุ้ม ด้วยครับ เออ เดี๋ยววิ่งหางชี้ฟ้าเลยครับ มาสามา เดินไปกินหญ้าไปเลยครับ เมื่อวานก็ไปน้ำชีครับสุพรรษา น่ารักมากเลย
มาทางนี้เร็ว
เดี๋ยวนั่นแหละฟิล์ม
มาเร็วมาทางนี้ ไป ไป มาเร็ว
เอา ไปแล้วไปแล้ว เพชรมาเพชรมา โอ้ โอ้ไปแล้วครับ ตามไม่ทันแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับเร็วมากเลยครับ ตามไม่ทันแล้ว ถุงเพชรก็วิ่งตามครับ ถุงเพชรนี่ เขาจะไม่ค่อยชอบวิ่งครับ รอก่อนรอก่อน โอ้โหครับเมื่อกี้วิ่งตามพี่ฟิล์มครับในป่าหญ้าครับ ดูครับสวยมากเลยครับป่าหญ้า รักกันหน่อยรักกันหน่อย นั่งเล่นก่อนนั่งพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ทำอะไรเพชร
<laughs> ตรงเพชรกลัวครับ ถุงเพชรไม่ต้องกลัวสุพรรษานะสุพรรษาใจดี ดูครับน้องหมา สุพรรษาก็หวงครับ ฟิล์มก็ยืนกอดสีนินครับ
อะไรยกขาขึ้นทำไม
สีนินนี่มาสีนิน นี่
อ้ายกขาขึ้นทำไม
สีนิน โตแล้วครับสีนินโตแล้ว เออ ดูสุพรรษาหวงแรงครับ เอาท้องครอบพี่ฟิล์มไว้เลยครับหวงมากครับ
เออมันยก
อย่ายกขาอย่ายกขาเดี๋ยวทับพี่ฟิล์ม
โดนคนอย่างนั้น
ดูความน่ารักของสุพรรษาครับ ในป่าหญ้าครับวันนี้ สวยมาก อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ เสียงนก สุพรรษาตื่นเลย เอ้า เอ้า ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> โอ้ย กำลังจะปิดคลิปนี่ เออ
นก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 
นกนกนก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ฟิล์มหันหน้ามานี่ หันหน้ามาหันหน้ามา ฟิล์ม หันหน้ามานี่ ก็ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ